นักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ จะเป็นเนื้อหาในเรื่องของการทบทวนนะคะ เนื้อหาที่จะ ออกสอบนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นประโยชน์นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยสามารถ ได้สรุปเนื้อความนะคะ แล้วนำไปใช้ในการทำแบบทดสอบปลายภาคเรียนได้ค่ะ เรื่องแรกนะคะ เป็นเรื่องของการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหา โดยเนื้อหานะคะ สรุปใจความก็คือ การใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาก็คือการแก้ปัญหาอย่างสมเหตุสมผลนะคะ โดยวิธีการแก้ปัญหาหนึ่งๆเนี่ยมันอาจจะมีหลายวิธีนะคะ ที่สามารถแก้ปัญหานั้นได้นะคะ แล้วก็มีขั้นตอนที่ไม่เท่ากันนะคะ แต่ละวิธีอาจจะใช้เวลาที่แตกต่างกันนะคะ แต่ว่าสามารถแก้ปัญหาได้เช่นเดียวกันนะคะ การแสดงขั้นตอนในการแก้ปัญหาสามารถทำได้โดยการเขียนรหัสลำลองนะคะ หรือผังงานนะคะ หรือเราเรียกว่า flow chart นั่นเองนะคะ เพื่อแสดงขั้นตอนในการแก้ปัญหานะคะ ได้อย่างถูกต้องค่ะ ต่อไปเรื่องที่2นะคะ การปกป้องสิทธิของตนเองและผู้อื่นนะคะ เนื้อหานี้นะคะ คุณครูก็ได้สรุปมานะคะให้นักเรียนเป็นข้อๆนะคะ การปกป้องสิทธิของตนเองและของผู้อื่นนั้นนะคะ อย่างเช่นการนำภาพนะคะ ข้อความนะคะ หรือผลงานของผู้อื่นไปใช้นะคะ เพื่อการศึกษา ควรบอกที่มาของข้อมูลเพื่อให้เกียรติแก่เจ้าของข้อมูลนะคะ อย่างเช่นนักเรียนได้รับมอบหมายนะคะ ให้ทำรายงานเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่คุณครูมอบหมายให้นะคะ นักเรียนก็จะต้องมีการค้นหาข้อมูลใช่ไหมคะ เพื่อนำมาใช้ทำรายงานนะคะ นักเรียนอาจจะไปค้นหาข้อมูลในเว็บไซต์ต่างๆนะคะ หรือห้องสมุดนะคะ ในการที่นักเรียนเนี่ยนำข้อมูลนั้นมาใช้นะคะ ประกอบการทำรายงานของนักเรียนนะคะ นักเรียนก็ควรที่จะบอกที่มาของข้อมูล เช่น ข้อมูลนี้ได้มาจากเว็บไซต์ใดนะคะ ใครเป็นผู้เขียนขึ้นนะคะ หรือนักเรียนนะคะนำภาพมาใช้นะคะ นักเรียนก็ต้องบอกที่มาด้วยว่าภาพที่นักเรียนนำมาใช้นั้นมาจากเว็บไซต์อะไรเมื่อวันที่เท่าไหร่นะคะ หรือแม้แต่การคัดลอกข้อความจากหนังสือนะคะ ในห้องสมุดนะคะ นักเรียนก็ต้องบอกด้วยว่ามาจากหนังสือเรื่องใดใครเป็นผู้เขียนหรือผู้แต่งนะคะ อันนี้เป็นการ ให้เกียรตินะคะ แก่เจ้าของข้อมูลนะคะ อีกอันนึงนะคะก็คือการปกป้องสิทธิ์ในผลงานของตนเองนะคะทำได้โดยใส่ชื่อแสดงความเป็นเจ้าของให้ชัดเจนนะคะ เช่นนักเรียนนะวาดภาพมาหนึ่งภาพนะคะ นักเรียนนำผลงานของตนเองมาเผยแพร่นะคะ อาจจะผ่านทางสื่อสังคม ออนไลน์เช่น Facebook นะคะ หรือ LINE นะคะ นักเรียนก็ควรที่จะมีชื่อของตนเองนะคะ ติดไว้นะคะกับภาพนะคะที่นักเรียนนำไปเผยแพร่นะคะ หรือทำเป็นลายน้ำก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการปกป้องผลงานของตนเองนะคะ ไม่ให้ผู้อื่นนำไปใช้ในทางที่ไม่ดีนะคะ หรือนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์ก็คืออาจจะเอาไปจำหน่ายหรือโฆษณานะคะ อันนี้นักเรียนก็สามารถปกป้องผลงานของตนเองได้ ต่อไปค่ะ การคัดลอกผลงานของผู้อื่นนะคะ ไปเป็นผลงานของตนเองนะ เราถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ การละเมิดลิขสิทธิ์ก็คือการนำผลงานนะคะที่เป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยของคนอื่นนะคะ มาดัดแปลงนะคะ หรือนำมาทำให้เป็นผลงานของตนเองนั้นนะคะ เราจะเรียกว่าการละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ ซึ่งการละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ มีความผิดตามกฎหมายนะคะ ส่วนเรื่องของการรับโทษก็จะถูกบรรจุไว้ในกฎหมายนะคะ ดังนั้นนักเรียนต้องระวังนะคะ การนำภาพของคนอื่นนะคะ ที่เป็นผลงานของคนอื่น วิดีโอของคนอื่นนะคะ หรือแม้แต่ ชิ้นงานของคนอื่นนะคะ มาเป็นของตนเองนะคะ เราจะเรียกว่าการละเมิดลิขสิทธิ์ อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ ที่จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะคะ อีกอันนึงนะคะ ในเรื่องของการปกป้องสิทธิของตนเองและผู้อื่นก็คือ เราไม่ควรที่จะบันทึกภาพหรือวิดีโอนะคะในสถานพยาบาลนะคะ เพราะอาจเป็นการละเมิดสิทธิของผู้ป่วยนะคะ และอาจกีดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ได้นะคะ เห็นไหมคะนักเรียนการละเมิดนะคะ หากเป็นชิ้นงานผลงานนะคะ เราจะเรียกว่าลิขสิทธิ์นะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของความเป็นอยู่นะคะ การมีสภาพอยู่ของบุคคลนะคะ เราจะเรียกว่าสิทธินะคะ การที่เด็กๆถือกล้องโทรศัพท์มือถือเข้าไปนะคะ เกิดเหตุการณ์ขึ้นในโรงพยาบาลนะอยากบันทึกไว้ว่าคุณหมอเก่งแค่ไหนนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นการละเมิดสิทธิของผู้ป่วยนะคะ ผู้ป่วยอาจอยู่ในสภาพที่ไม่น่าดูไม่น่าชมนะคะ เมื่อเราไปบันทึกแล้วนำไปเผยแพร่ก็จะทำให้เกิดความอับอายนะคะ แล้วก็ผู้ป่วยก็ไม่ได้อนุญาตนะคะ อีกข้อหนึ่งก็คืออาจจะไปกีดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะคะ เราอาจจะไปเกะกะเขานะคะทำให้เขาปฏิบัติงานได้แบบ ไม่เต็มที่นะคะ ก็อาจจะมีผลกับผู้ป่วยอีกนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของการปกป้องข้อมูลส่วนตัวและการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยนะคะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนเนี่ย ได้ใช้นะคะเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือว่าสื่อสังคมออนไลน์หลากหลายช่องทางมากเลยนะคะ ดังนั้นนักเรียนก็ควรที่จะต้องนะคะ รู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการปกป้องข้อมูลส่วนตัวนะคะ แล้วสามารถนำไปปฏิบัติได้นะคะ เราจะใช้เทคโนโลยีสารสนเทศยังไงให้ปลอดภัยนะคะ ไม่เกิดอันตรายแก่ตัวเราเอง หรือว่าสร้างความเสียหายให้กับคนอื่นด้วยนะคะ เรามาดูนะคะสรุปเนื้อหาแรกก็คือ การเขียนข้อความให้ร้ายหรือด่าผู้อื่นผ่านสื่อสังคมออนไลน์นะคะทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหาย หรือเป็นการระรานทางไซเบอร์ ภาษาอังกฤษเรียกว่าไซเบอร์บูลลี่นะคะ นอกจากนี้การเผยแพร่ข้อมูลเท็จผ่านสื่อสังคมนะคะ ก็ยังมีความผิดตามกฎหมายอีกด้วยนะคะ บางทีนะคะ การที่เราไปแสดงความคิดเห็นนะคะ จนทำให้คนอื่นเนี่ยเขาอับอายหรือว่าได้รับความเสียหายนะคะ นักเรียนอาจจะไม่รู้ตัวว่าขณะนี้นักเรียนกำลัง เป็นผู้ที่ทำการระรานทางไซเบอร์นะคะ หรือไซเบอร์บูลลี่นะคะ คุณครูเชื่อว่าบางทีเราไปแสดงความคิดเห็นในแง่ลบนะคะ อันนี้เขาจะเรียกว่าการระรานทางไซเบอร์ นักเรียนอาจจะไม่รู้นะคะ หรือเรียกว่ารู้เท่าไม่ถึงการนะคะ ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการแสดงความคิดเห็นนะคะ นอกจากนี้นะคะ สมมุติว่านักเรียนได้รับข่าวสารอะไรก็ตามนะคะ แล้วนักเรียนนะคะยังไม่ได้พิสูจน์ว่าข้อมูลหรือข่าวสารนั้นเป็นจริงหรือเป็นเท็จนะคะ แล้วนักเรียนนำไปเผยแพร่นะคะ อันนี้อาจจะทำให้นักเรียนนะคะ มีความผิดตามกฎหมายด้วยนะคะ หรือว่าผิดพรบคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ แล้ววิธีการรับมือนะคะ กับการระรานทางไซเบอร์หรือไซเบอร์บูลลี่นั้นนะคะ เราจะทำอย่างไรได้บ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือแจ้งให้ผู้ปกครองทราบนะคะ เพื่อเป็นการปกป้องตนเองนะคะ ไม่ให้ถูกกลั่นแกล้งนะคะ เพราะว่าผู้ปกครองของเราก็จะต้องมีแนวทางหรือคำแนะนำนะคะ ที่เหมาะสมให้กับเรานะคะ นอกจากนี้นะคะ เมื่อนักเรียนถูกระรานทางไซเบอร์ หรือว่าถูกไซเบอร์บูลลี่มานะคะ นักเรียนก็ควรที่จะ แจ้งผู้ปกครองแล้วนะคะ แล้วนอกจากนี้ก็ไม่ควรไปโต้ตอบนะคะ ด้วยวาจาหรือพิมพ์ข้อความที่รุนแรงหรือไม่สุภาพตอบโต้กลับไปนะคะ โต้กันไปโต้กันมานะคะ อันนี้ไม่ถูกต้องนะคะ ดังนั้นก็ให้เรานิ่งนะคะ แล้วก็แจ้งให้ผู้ปกครองทราบนะคะ อีกเรื่องหนึ่งคือการตั้งรหัสผ่านนะคะ เวลาที่นักเรียนนะคะทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ หรือ Twitter หรือ Account อื่นๆนะคะ การตั้งรหัสผ่านของนักเรียนนะ ควรมีความยาวที่เหมาะสม ไม่สั้นเกินไปนะคะ มีทั้งตัวเลขตัวอักษรแล้วก็สัญลักษณ์พิเศษปนกันอยู่นะคะ หากต้องการจดบันทึกไว้นะคะ ให้เก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัยที่เราจำได้นะคะ แล้วก็ควรเปลี่ยนรหัสผ่านตามระยะเวลาที่เหมาะสม นะคะและเราจะไม่ใช้บัญชีหรือว่า Account หรือรหัสผ่านนี้นะคะร่วมกับใคร เพราะว่า ต้องรักษาความปลอดภัยนะคะ เราอาจจะถูก นำนะคะบัญชีหรือว่า Account นะคะไปใช้ในการแอบอ้างนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะมีเนื้อหาถัดไปนะคะ การตั้งรหัสผ่านนะคะไม่สั้นเกินไปเช่นไม่สุ่มนะคะ โดยการใช้ตัวเลขเช่น 1 2 3 4 นะคะ ในการตั้งเป็นรหัสผ่าน เพราะกลัวว่าตนเองจะ จำไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะง่ายนะคะต่อการคาดเดา ก็อาจจะทำให้ผู้ที่ไม่ประสงค์ดีนะคะ มาใช้ Account ของเราเนี่ยก็จะสุ่มนะคะ อย่างนี้เช่นกันง่ายๆเนาะ ก็จะสามารถเข้าสู่ Account ของเราแล้วนำนะคะ บัญชีของเราไปแอบอ้าง หรือทำในสิ่งที่มันไม่เหมาะสมต่อไปนะคะ อันนี้ต้องระวังไว้ด้วย ค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราใช้สื่อโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆมากมายนะคะ เรามีอีเมลเรามีการติดต่อสื่อสารกับคนอื่นนะคะ บางครั้งนะคะมิจฉาชีพก็จะมาในรูปแบบของคนที่มาติดต่อสื่อสารกับเรานะคะ อาจมีการส่งอีเมลหรือข้อความนะคะ โดยแอบอ้างว่าส่งมาจากเพื่อน หรือจากสถาบันทาง บางแห่งนะคะ เพื่อให้เราเนี่ย เช่น กดคลิกดาวน์โหลดไฟล์นะ ติดตั้งสติกเกอร์ฟรีนะคะ อย่างเงี้ยก็มีการหลอกล่อนะคะ พอเราโหลดไฟล์มาติดตั้งในเครื่องคอมพิวเตอร์หรือว่าสมาร์ทโฟนของเราแล้วนะคะ อาจจะเป็นการติดตั้งโปรแกรมที่มีอันตรายนะคะ หรือว่าแสดงเพจปลอมนะคะ และหลอกให้ป้อนรหัสผ่าน เช่น คุณเป็นผู้โชคดีได้รับ iPhone นะคะ 1 เครื่องนะคะ รีบ ป้อนข้อมูลที่สำคัญดังนี้นะคะก็จะมีช่องว่างให้เราใส่อีเมลบ้างใส่รหัสผ่านบ้างนะคะหรือใส่เลขประจำตัวประชาชนของเรานะคะก็จะมีการหลอกล่อแบบนี้นะคะหรือที่ร้ายไปกว่านั้นนะคะก็จะเป็นการล่อลวงให้โอนเงินไปยังบัญชีของคนร้ายนะคะเช่นคุณได้รับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะเพียงแค่คุณโอนเงินเพียง500 บาทนะ ของรางวัลนี้ก็จะเป็นของคุณในทันทีอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราก็หลงเชื่อเราก็โอนเงินไปยังบัญชีคนร้ายนะคะ หรือแม้แต่นะคะการใช้การแฮ็กเนาะการแฮ็กก็คือแบบการเจาะเข้าไปนะคะ ใน Facebook หรือบัญชีอีเมลอะไรก็ตามนะคะแล้วทำการทักนะคะไปยืมเงินนะคะเราหรือว่าคนอื่นๆที่รู้จักนะคะโดยที่เจ้าของ Facebook หรือว่าบัญชีนั้นนะคะไม่ได้รู้ เรื่องอะไรเลยนะคะหรือเราเรียกว่าการถูกแฮ็กนะคะ Facebook นั่นเองนะ ในสถานการณ์ปัจจุบันก็มีตัวอย่างให้เห็นเยอะแยะมากมายนะคะ ดังนั้นเรานะ ก็ไม่ควรที่จะไปคลิกลิงก์นะคะหรือว่า URL ที่น่าสงสัยที่ส่งมากับอีเมลหรือข้อความนะคะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะมิจฉาชีพได้ใช้ช่องทางแบบความสะดวกรวดเร็วเนี่ยนะคะ มักจะส่งข้อความมาทางSMS ผ่านทางโทรศัพท์นะคะ อาจจะบอกเนี่ยค่ะในเรื่องของการได้รับรางวัลนะคุณได้รับสิทธิ์นะคะในการกู้เงินนะหรือคุณได้รับ เงินสดนะคะเป็นผู้โชคดีได้รับเงินสดจำนวนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะพอเราเห็นเนี่ยเราก็กดไปไม่เสียหายนะคะบางทีการคลิกลิงก์เพียงแค่1ลิงก์นะคะก็จะสามารถดูดข้อมูลที่สำคัญของเราไปได้หมดเลยนะคะแล้วนำไปจำหน่ายหรือนำไปใช้ในทางที่ไม่เหมาะสมต่อไปอันนี้ระวังกันด้วยนะคะ ต่อไปนะคะสมาร์ทโฟนนะที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันนะคะจะมีระบบติดตามตำแหน่งหรือว่า location นะ ทำไมนะคะก็คือเป็นความทันสมัยของเทคโนโลยีปัจจุบันนะคะซึ่งเราจะเรียกนะคะสัญญาณที่ระบุตำแหน่งปัจจุบันของเราว่า GPS นะคะ และก็สัญญาณ Wi-Fi นะคะก็คือเครือข่ายไร้สายนั่นเองเราสามารถที่จะป้องกันนะคะไม่ให้คนอื่นนะคะสามารถรู้ตำแหน่งหรือติดตามนะคะตำแหน่งปัจจุบันของเราได้นะคะ ก็คือให้เราทำการปิดระบบนี้นะคะจากเมนูอุปกรณ์ของเรานะคะซึ่งแต่ละอุปกรณ์ก็จะมีเมนูแล้วก็วิธีที่แตกต่างกันไปนะคะเช่นระบบ Android ก็จะมีการเซตหรือตั้งค่าปิดระบบ ติดตามนะคะจากเมนูที่แตกต่างจาก iOS นะคะ หรือพวก iPhone นะคะ iPad ต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะแตกต่างกัน วิธีการนะคะที่จะปกป้องข้อมูลส่วนตัวแล้วก็เป็นการป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายนะคะ จากการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ ก็คือขณะที่เรานะคะมีการใช้งานแล้วนะคะ เมื่อเราเลิกใช้งานนะคะ เราก็ควรออกจากระบบทุกครั้งนะคะ โดยการใช้คำสั่ง sign out นะคะ หรือ log out ออกจากอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งโดยเฉพาะอุปกรณ์คอมพิวเตอร์สาธารณะนะคะ ไม่ว่านักเรียนจะไปใช้นะ ในส่วนของโรงเรียนนะคะ หรือการให้บริการของห้องสมุดต่างๆนะคะ นักเรียนก็ควรที่จะ log out หรือว่า ลงชื่อออกนะคะ sign out ออกมานะคะ เพื่อที่ ไม่ป้องกันเนาะไม่ให้ผู้อื่นนะคะ ถ้าเราบันทึกเมนู password หรือเข้าระบบทิ้งไว้นะคะ คนที่มาใช้ต่อนะคะอาจจะสวมรอยเป็นเรานะคะ แล้ว นำไปใช้ในทางที่มันไม่ถูกต้องนะคะ นี้ ก็ นำไปปฏิบัติกันนะคะ ต่อไปนะคะ เนื้อหาสุดท้ายก็เป็นเรื่องของการค้นหาข้อมูลขั้นสูงนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ จะเน้นนะคะในเรื่องของการค้นหาข้อมูล ที่มีความเฉพาะเจาะจงมากขึ้นนะคะ ซึ่งเราก็เรียกว่าการค้นหาข้อมูลขั้นสูงนะคะ หรือ Search Advanced นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นการใช้เทคนิควิธีการต่างๆนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยได้ข้อมูลที่เราต้องการ แล้วก็ได้มาอย่างรวดเร็วนะคะ การค้นหาข้อมูลขั้นสูงเนาะสิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้ก็คือแหล่งของข้อมูลนะคะ หรือว่าเว็บไซต์นั่นเอง เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือนะคะ ก็จะเป็นเว็บไซต์ของหน่วยงานการศึกษานะคะ ที่ URL ลงท้ายด้วย .ac.th หรือ .edu นะคะ ซึ่งหมายถึงหน่วยงานทางการศึกษานะคะ หรือจะเป็นเว็บไซต์ของหน่วยงานทางราชการนะคะ ที่ลงท้ายด้วย.or นะคะ .th นะคะ หรือ .org นะคะ หรือ .gov นะคะ พวกนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ของหน่วยงานราชการนะคะ ก็จะมีแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือเนาะ แตกต่างจาก เว็บไซต์ที่เป็นเชิงพาณิชย์นะคะ การค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนะคะ แบบเฉพาะเจาะจงนะคะ เป็นอย่างไร ก็อย่างเช่น การค้นหาโดยระบุเว็บไซต์นะคะทำได้โดยพิมพ์คำค้นที่ต้องการนะคะ ตามด้วย site site นะคะ แล้วก็ colon นะคะ แล้วตามด้วยเว็บไซต์ที่ต้องการค้นหา เช่น เราต้องการค้นหาคำว่าประวัติวันลอยกระทง เราอยากรู้ประวัติวันลอยกระทงนะคะ แล้วเรายังสามารถระบุเว็บไซต์นะคะ ที่เราต้องการได้นะคะ ถ้าเราระบุแล้วเนี่ยก็จะทำให้เราได้เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือนะคะ อย่างตัวอย่างนะคะ อย่างตัวอย่างวันนี้บอกว่าประวัติวันลอยกระทงนี่คือคำค้นที่ต้องการนะคะ แล้วตามด้วยไซต์นะคะ แล้วก็ตามด้วยเว็บไซต์ ประเภทของเว็บไซต์ที่ต้องการค้นหาก็ .ac.th นะคะ ก็จะเป็นหน่วยงานทางการศึกษานะคะ ก็จะเป็นการค้นหาประวัติวันลอยกระทงจากเว็บไซต์หน่วยงานการศึกษานั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการค้นหาตามชนิดของไฟล์นะคะ ไฟล์ก็คือประเภทนะคะของข้อมูลนั่นเองนะคะ เราจะทำได้โดยการพิมพ์คำค้นที่ต้องการนะคะ แล้วตามด้วยคำว่า file type นะคะ ก็คือประเภทของไฟล์นะคะ แล้วก็เครื่องหมายโคลอนนะคะ ตามด้วยชนิดของไฟล์ที่ต้องการนะคะ เช่น ลอยกระทงนะคะ ลอยกระทงเป็นคำค้นที่ต้องการนะคะ และตามด้วยคำว่า file type โคลอนนะคะ แล้วก็ตามด้วยชนิดของไฟล์ ซึ่งตัวอย่างแรกนี่ก็เป็นชนิด PDF นะคะ ก็คือเป็นประเภทเอกสารที่ไม่สามารถแก้ไขได้นะคะ อันนี้เอาไว้สำหรับการค้นหาไฟล์ PDF นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะก็คือ คำค้นก็คือลอยกระทงนะคะ ตามด้วยคำว่า file type ก็คือประเภทของไฟล์นะคะ แล้วตามด้วยเครื่องหมายโคลอนนะคะ แล้วก็ใส่ ชนิดของไฟล์ที่ต้องการนะคะ อันนี้เขายกตัวอย่าง XLSX นะคะ ก็เป็นการค้นหาประวัติลอยกระทง ที่มีชนิดของไฟล์เป็นตารางการทำงาน หรือว่า เราเรียกกันคุ้นหูนะคะว่า Excel นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะก็คือคำค้นเดียวกันนะคะ ก็คือลอยกระทง แล้วก็ตามด้วยคำว่า file type นะคะ ซึ่งหมายถึงประเภทของไฟล์นั่นเอง โคลอนและตามด้วยชนิดของไฟล์ PPT นะคะ PPT ก็คือ งานนำเสนอนะคะ ดังนั้นจึงหมายถึงการค้นหา ไฟล์งานนะคะ ที่มีคำว่าลอยกระทงนะคะ ที่เป็นชนิดไฟล์ก็คืองานนำเสนอนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการค้นหาโดยระบุช่วงเวลาทำได้นะคะ โดยการคลิกที่ปุ่มเครื่องมือ Tool นะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่ทางขวามือของหน้าจอนะคะ ถ้าเป็น Chrome เนาะจะอยู่ทางขวามือนะคะ หรือ คลิกไปที่คำว่าเครื่องมือนะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Tool นะคะ จากนั้นคลิกนะคะที่ปุ่มเวลา คำว่าปุ่มเวลาใดก็ได้นะคะ ก็คือแล้วคลิกที่คำสั่งระบุวันที่นะคะ ก็คือเราก็สามารถระบุช่วงนะคะ เวลาที่ต้องการค้นหาได้นะคะ อันนี้จะเป็นการค้นหาโดยระบุช่วงเวลานะคะ ก็จะทำให้แสดงข้อมูลขึ้นมานะคะ เช่นเรากำหนดนะคะว่า เราต้องการข้อมูลภายในปีการศึกษาปีพ.ศ. 2564 นะคะ เราก็ไปกำหนด คลิกคำสั่งระบุวันที่นะคะ ก็จะทำให้โชว์ข้อมูล ในปี 2564 ขึ้นมานะคะ ค่ะ คุณครูขอชี้แจงนะคะ การทำแบบทดสอบปลายภาคนะคะ โดยชั้นป.6 นะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ จะเป็นการทำแบบทดสอบแบบออนไลน์นะคะ ก็คือคุณครูนะคะ จะมีการส่งลิงก์นะคะ ทำแบบทดสอบนะคะ ให้กับนักเรียนนะคะ พอนักเรียนคลิกเข้าไปที่ลิงก์ที่คุณครูส่งให้นะคะ นักเรียนก็จะเจอนะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ โดยด้านบนนะคะ จะเป็น ชื่อนะคะของหัวแบบทดสอบนะคะ ก็จะบอกรายละเอียดว่าแบบทดสอบนี้เป็นของภาคเรียนไหนนะคะ วิชาอะไรชั้นอะไรนะคะ ถัดลงมานะคะ ข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นคำชี้แจงนะคะว่า แบบทดสอบนี้มีกี่ข้อกี่คะแนนนะคะ แล้วใช้เวลาในการทำกี่นาทีนะคะ ส่วนบริเวณนี้นะคะ นักเรียนก็จะแตกต่างไปจากครูนะคะ ตรงชื่อของอีเมลนะคะ อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ นักเรียนไม่ต้องทำอะไรนะคะ แล้วก็ในโซนถัดมาก็จะเป็นในส่วนของชื่อสกุลนะคะ อันนี้คือนักเรียนต้อง ใช้นะคะ อุปกรณ์ของนักเรียนไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะคะ หรือสมาร์ทโฟนของนักเรียนนะคะ ในการพิมพ์ชื่อนะคะ กับนามสกุลนะคะ โดยใส่คำนำหน้าก็ได้นะคะคำนำหน้าก็คือเด็กชายเด็กหญิง ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ขอให้พิมพ์ชื่อกับนามสกุลให้ถูกนะคะ แล้วก็เลือกห้องเรียนนะคะ เลือกห้องเรียนของตัวเองนะคะ ให้ถูกต้องนะคะ คุณครูมีตัวเลือกให้ป.6/1 จนถึงป.6/6 นะคะ ขอให้นักเรียนคลิกให้ถูก ตรงกับห้องเรียนของตัวเองนะคะ แล้วก็จะมีเลขที่นะคะ เลขที่นักเรียนคลิกนะคะ ตรงสามเหลี่ยมนะคะ ด้านข้างคำว่าเลขที่นะคะ ก็จะมีการ ข้อความที่เลื่อนลงมานะคะ นักเรียนก็เลือกให้ตรงกับเลขที่ของตัวเองนะคะ เช่นนักเรียนอยู่ป.6/1 นักเรียนก็คลิกนะคะ แล้วก็มาเลือกเลขที่ตรงนี้นะคะ เลขที่อะไร เลขที่ 9 เลขที่ 8 นะคะ คลิกให้ถูกต้องนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็น ข้อสอบข้อที่ 1 เลยนะคะ คุณครูนะคะเป็นแบบทดสอบนะคะ เป็นประเภทเลือกตอบเพียง 1 ข้อนะคะ 1คำตอบนะคะ เลือกได้เพียง 1 คำตอบในแต่ละข้อนะคะ นักเรียนก็เลือกข้อที่ถูกที่สุดแล้วนักเรียนก็ คลิกนะคะคำตอบที่ถูกในช่องวงกลมนะคะ ของแต่ละข้อมี 20 ข้อนะคะ พอทำครบ 20 ข้อแล้วนะคะ นักเรียนก็จะเจอนะคะ ด้านท้ายนะคะของข้อสุดท้ายนะคะ จะมีปุ่มนะคะ มีปุ่มปุ่มหนึ่งอยู่นะคะ มีปุ่มนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็มีข้อความคำว่าส่งนะคะ หรือเรียกว่าปุ่มส่งนั่นเองนะคะ ถ้านักเรียนทำครบแล้วนักเรียนก็กดปุ่มส่งให้คุณครูนะคะ มันก็จะส่งข้อมูลการตอบนะคะ แบบทดสอบนะคะ มายังอีเมลของคุณครูนะคะ การทำแบบทดสอบนะคะ นักเรียนต้องทำให้ครบทุกข้อนะคะ ถ้าเกิดนักเรียน ทำข้ามข้อใดข้อหนึ่งไปนะคะ ระบบจะแจ้งเตือนว่า ยังไม่ได้ทำข้อนี้นะ คุณจำเป็นต้องตอบนะคะคำถามข้อนี้ให้ได้นะคะ ให้ครบนะคะ หลังจากนั้นนักเรียนค่อยกดปุ่มส่งให้คุณครูนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ คุณครูก็ อยากให้นักเรียนนะคะ ได้ทบทวนนะคะ ตั้งใจนะคะ เพื่อที่จะได้ ทำแบบทดสอบได้นะคะ แล้วก็คุณครูหวังว่านักเรียนคงจะได้คะแนนนะคะ ที่เป็นที่น่าพอใจนะคะ หากใครดูคลิปนี้แล้วนะคะ ยังไม่เข้าใจก็กดดูนะคะ ซ้ำได้นะคะสำหรับวันนี้ขอให้นักเรียนโชคดีในการสอบปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ